รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณรักโลกใบนี้
และมีความคิดดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
มาร่วมมาสร้างมุมมองใหม่เพื่อโลกใบนี้ ไปพร้อมกับพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยนโลก
เปลี่ยนโล ก
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็แนวคิดใหม่ๆเพื่อโลกของเราใบนี้ค่ะซึ่งก็มานะคะในเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า
แน่นอนครับผมใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเปลี่ยนความคิดไปยังไงดูรายการของเรานะครับผมแล้วถ้าคุณกล้าเปลี่ยนความคิดแน่นอนครับชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน
ค่ะ เรียกได้ว่ารายการของเรานะคะมีหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียว
เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับบนบนโลกใบนี้สังคมของเรา
ถูกต้อง ค่ะ แต่วันนี้ค่ะวันนี้จะมีความทุกข์ใจมากพี่โก
ทำไมอ่ะ
บ้านหนูมีสี่คนเองนะ
อืม
ดีว่าพี่ชายคนที่สองเป็นคนจ่ายค่าไฟ
อ้าวเอาที่บ้านนี่
ไม่งั้น ไม่งั้นหนูปวดใจมากๆเลยนะ
ค่าไฟเท่าไหร่
ห้าพันกว่าบาท
แพงอ่ะ
สี่คนเองอะ
แพง
ปวดใจอะคือ
แต่ว่าวันนี้เราพูดถึงว่าเรื่องค่าไฟเนี่ย
ค่ะ
วันนี้นะครับผมเรามีซุปเปอร์สตาร์
อืมเฮ้ยรายการเราเชิญพี่เบิร์ดมาเลยเหรอ
เฉียดเฉียดกันเลยคือถ้า
บี้บี้กับพี่เบิร์ดธงชัยมาเลย
เอาพูดตรงว่าถ้าเขาออกอัลบั้มก่อนพี่เบิร์ดธงชัยไม่ได้เกิด
เฮ้ย
พร้อมหรือยังครับ
จุ๋ยพร้อมมากละ
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอจุงมือบรรดาผู้ทรงเกียรติพบกับ
เฮ้ยใหญ่มากเลยนะนี่ส่งใหญ่มากเลยนะ
ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเขานั่นก็คือ คุณบอลเชิญครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
คุณบอลเชิญค่ะไม่ใช่คุณบอลเชิญยิ้มเหรอ
สวัสดีครับ นี่ประกาศซะไม่กล้าออกเลย
วันนี้นะเชิญพี่บอลมาเพราะว่าพี่บอลเวลาตอนที่เราอยู่ในรายการหรือว่าเราเจอกันข้างนอกเนี่ย
ครับ อืม
พี่บอลจะชอบบอกว่าพี่บอลแบบเปลืองค่าไฟ
ใช
ค่าไฟเยอะ
่
ที่บ้านใช้ไฟเป็นไงบ้างสิ้นเปลืองไหม
เออ
สี่พันกว่า
ก็เยอะนะ
อยู่กันกี่คน
สามคน
พฤติกรรมการใช้ไฟเป็นยังไงเปิดแอร์กี่องศา
เปิดแอร์
ใช่
ยี่สิบ
พอขี้ร้อน
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เขาบอกให้เปิดยี่สิบห้าองศาไง
ประมาณสิบเก้า บางวันบางวันคือบางทีแบบอากาศมันร้อนบางทีมันเอาไม่อยู่
อ๋อเอาไม่อยู่
ใช่ครับ
มีอะไรอีก
บ่อปลา
พี่บอลใช้ไฟเยอะพอสมควร
ใช
พี่บอล
เยอะนะ
่
ทราบไหมครับว่าไฟฟ้าของเราเนี่ยมาจากไหน
สาม
การไฟฟ้า
ถูก
เออตอบเหมือน
ครับผม
ถูกถูกถูก
กับตับกับปั้นทุบบินหน้ากับปั้นยัดหน้าเหลือเกิน
<laughs> มันก็ถูกของเขาแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะไฟฟ้านะคะในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือผลิตมาจากน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมัน
เออเอาน้ำมันมา
ค่ะ ปิโตรเลียมนี่แหละ
สองคือน้ำ
อืม
เหมือนเขื่อนต่างๆค่ะ
เขื่อนอ่าเขื่อนนี่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ครับ
นะครับ
งั้นเวลาน้ำท่วมเนี่ยก็จะพยายามไม่ให้เขื่อนแตกกระทบเลยแหละ
นอกจากเราจะได้รับน้ำเยอะแล้ว
เออ
ไฟเรายังไม่มีใช้ด้วย
ไม่มีใช้ด้วย
ใช่แล้วก็ต้องต้องไปนั่งอยู่บนหลังคาแล้วทำอย่างเงี้ยอยู่นี่ครั
ถูกต้อง
ก็เถอะเวียแท้
อ่ะเผื่อนะคะมีอีกอันนึงนะคะพลังงานแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
ๆอืม
โซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าปัญหาของการมีแผงโซลาร์เซลล์คือราคามันสูงมากแต่ว่าในอนาคตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
อืม
ซึ่งเคยมีข่าวแว่วมาแล้วว่าจะทำแต่ว่าก็ยังมีการอาการกลัวกันอยู่เพราะประเทศไทยไม่มีความรู้ไง
ก็คือ อ่าเป็นพลังงานทดแทนที่ดีพอสมควรแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่รู้หรือว่าไม่หาวิธีป้องกันเนี่ย
อืม
พี่บอลถามพี่บอลว่าถ้าพี่บอลไฟฟ้าหมดจากโลกนี้มันน้ำมันไม่มีแล้วน้ำ
อืม
อืม
ก็น้อย
อืม
ปั่นน้ำไฟฟ้าไม่ได้พี่ต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไหมถามส่วนตัวเลย
อืม
ก็ต้องใช้สิ
แล้วจะให้ไปตั้งที่ไหนอะ
เออ
พอไป
นั่นแหละปัญหา
ใช่พอไป
นี่แหละปัญหาเพราะมันจะไม่เกิดกับตัวเรา
พอ ใช่แล้วพอไปตั้งใกล้ๆชาวบ้านที่เขาอยู่อยู่แล้วเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเขาอันตรายนะ
ถูกไหม
อ่า
โดยวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะเชิญซุปเปอร์สตาร์นะคะคุณบอลเชิญยิ้มมา
เวแท้ๆ เอาคนธรรมดาเอาเอาตลก
อ๋อด้วย
ตอนนี้ปัญหาของพี่บอลคือหนึ่งค่าไฟแพง
ธรรมดา
อ่า
โอ้โหแพงเดือนละ
แพงไหมอ่าสอง
แพงนะ
สี่พัน
เกี่ยวกับร่างกาย
น้ำหนักขึ้น
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับภารกิจที่เราจะมอบหมายให้กับพี่บอลเนี่ย
อืม
อยากให้รถเอาสองอันนี้มา featuring กัน
พิชลิง
ก็เรียกว่าเอามาบวกกันอะ
เอามาผสมผสานกันทำให้เกิดเป็นภารกิจในวันนี้ที่พี่จะต้องมาปฏิบัติกับเรา
เฮ้ยน่าดู
จริงไหมเนี่ย
น่าดูวะน่าดูวะ
น่าดูน่าดูว่าพี่บอลจะลดน้ำหนักยังไงกับค่าไฟที่เพิ่มขึ้น
แล้ว
เออ
ที่ให้ไปนี่ลดน้ำหนักได้ไหม
ลดน้ำหนักได้แล้วค่าค่าไฟก็ลดลง
ได้เลย ลดได้เลย
เออ
ไม่เก็บไว้ใช้เองอะฮะ
เธอนะ
ทดลองก่อน
อ๋อ
ให้พี่เป็นแนวทาง
อ๋อ
แหมแต่ขานี่
ทดลอง
แข็งปักเหรอ
โอ้โห
ไง
แหมถ้าแล่มาแล้วเนี่ยหลายจานเลยเนี่ย
เออใส่สันอะไร
คากิเลยนะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้า
เอา ถูกต้องค่ะช่วงหน้านะคะมาพบกับภารกิจของพี่บอลนะคะว่าพี่บอลเนี่ยเขาจะได้อะไรเป็นตัวทำให้เขาลดน้ำหนักแล้วก็ลดค่าไฟได้ด้วยนะคะน่าสนใจมากๆช่วงหน้ามาพบกันค่ะ
อยากเห็นนะอยากเห็นนะ อยากเห็นนะ ครับ